เคยคิดไหมครับว่าพืชก็ล่าเหยื่อได้ บางต้นไม่ได้แค่สวยงาม แต่มันถึงกับย่อยสัตว์ได้ทั้งตัวเลยนะ ห้า อันดับพืชกินสัตว์ที่เหมือนหลุดมาจากต่างดาว ต้นสุดท้ายถึงกับย่อยหนูได้ทั้งตัว แล้วคุณล่ะ คิดว่าต้นไหนน่ากลัวที่สุด อันดับ ห้า กาบหอยแครง พืชนักล่าระดับคลาสสิก ใช้ใบที่เหมือนเปลือกหอย งับเหยื่อภายในไม่กี่วินาที แค่แมลงแตะตรงจุดเซ็นเซอร์ก็จบเกมทันที อันดับ สี่ หม้อข้าวหม้อแกงลิง หน้าตาเหมือนแจกัน แต่ภายในคือกับดักน้ำย่อยสุดโหด แมลงที่พลัดตกลงไป ไม่มีวันกลับขึ้นมา กลายเป็นซุปธรรมชาติในพริบตา อันดับ สาม โรเซรา ต้นไม้เหนียวหนึบที่ดูเหมือนมีหยดน้ำแวววาวบนใบ แต่จริงๆ คือกับดักน้ำเมือกเหนียวพิเศษ แมลงแค่ขยับนิดเดียวก็หนีไม่รอด อันดับ สอง หม้อข้าวหม้อแกงลิงยักษ์จากฟิลิปปินส์ ใหญ่จนสามารถย่อยหนูได้ทั้งตัว เคยมีคนพบหนูน้ำหนักเป็นกิโลนอนแช่อยู่ในหม้อของมันแบบสยองสยองเลยทีเดียว อันดับ หนึ่ง ไฮโดรนาแอฟริกานา ต้นไม้ใต้ดินที่โผล่มาแค่ดอก หน้าตาเหมือนปากสัตว์ประหลาด แถมมีกลิ่นเหม็นเน่าล่อแมลงให้หลงเข้าไปติดกับโดยไม่รู้ตัว ถ้าวันหนึ่งคุณเจอพืชพวกนี้โผล่หลังบ้าน อยากให้มันลองกินอะไรดี คอมเมนต์ไว้เลย อย่าลืม บางครั้งผู้ล่าในธรรมชาติก็ไม่ได้มีขาเดิน แต่มีใบไม้ยื่นมาแทน ยินดีต้อนรับสู่โลกที่พืชก็ล่าได้ แล้วเจอกันคลิปหน้า